สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft กันนะครับ
ใส่ถุงไหนแม่
ไปกันเลย
ใส่ถุงเนี่ยค่ะ
เสียงดังไป
นี่เหรออ่ะเอาข้าวเหนียวไหม
อืม
เมากะอืม
กำลังโหลดนะครับ
เอาอีกไหมโอ้ยหมูอ่ะได้
นั่นมันลำนะแม่เกิดละ
กินละละเราไปกินข้าวบ้าน
โอเคครับ ผมจะมาดูที่หมู่บ้านผมสร้างไว้
แม่หันอีเน็ตในติ๊กต็อกนะแม่อาย cover เพลงแล้วก็ก็ปัจจัยไวอ่ะเอาไป
ตอนนี้เกมกำลังจะโหลดนะครับ
คนได้เงินกันยังไงหูแต่แม่จ้ะ
อืม
บ้านน้องบิวขายของขายหลายเขารวยแล้วน้องแม่เนาะ
มีตังค์แล้ว
เกิดมาแล้วนะครับ นี่คือหมู่บ้านที่ผมสร้างไว้นะครับ นี่เป็นหมู่บ้านและผมคือผู้ใหญ่บ้านนะครับ
โอ้โห
เพิ่มเสียงดีกว่า เล่นละครัง
ก็อันมาแล้วแต่กาคอม
ในโหมด Creative
หมดแล้วจ้ะ
ไป เฮ้ย ชาวบ้านนี่ ไม่ใช่บ้านแก นี่นี่บ้านของผู้ใหญ่บ้าน นี่ บ้านผมเท่ไหมครับ อืม นี่ทางเดิน น้ำพุนะ คนอื่นสร้างไว้ อือหือ บ้านนี้ใครก็ไม่รู้นะครับ โอ้มาดูบ้านนี้ อือหือ ดูนี้นะครับ นี่ นี่คือชั้นสอง เหมือนเด๊ะ เอานี่ นี่ชั้นดาดฟ้า นี่
เอาอย่างปลาบงก่อนไหม
เอามีหมดมีทุกอย่างยกเว้นลูกค้า
หมอไพศาลนี่มันบ่เน็ตมันมีตีจอดรถเนาะ
อืม
มันก็จะยังใดมาอยู่ตรงนี้
หมู่บ้านผม ผมมาเจอหมู่บ้านเรียกกองทัพโกเลมนี่ เฮ้ย มีหมู่บ้านอีกอันนึง
บ้านปิดขายกันติดป้ายขายกันบะเบอะบาเบอร์
โอ้โห บ้านช่างตีเหล็ก
แม่ประวัตินี้นะ
วัดเนี่ยใจแคบ
ดูในนี้สิ ว่ามีอะไรบ้าง
อ๋อเปิ่นกลับรถหรือเปิ่นจอดรถนี่เป็นอย่างน้องจ้อย
ดู
เอออยู่ใกล้นี่เนาะ
ออบซิเดียน
เออ
ที่สาธารณะนะ
ขนมปังแอปเปิ้ล
เออมันจะตีมันนู้นนั่น
ในแป้งเหยียบ มันไม่ใช่โต๊ะนะครับทุกคน เนี่ย เนี่ย
ใจแคบใจมันได้
แล้วนี่คืออะไรก็ไม่รู้ ที่ทำหมวกอะไรเนี่ย มากับหมู่บ้านผมดีกว่า เฮ้ย พี่เบิ้ม พี่เบิ้ม ออกจากหมู่บ้านทำไม เฮ้ย พี่เบิ้ม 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 กลับหมู่บ้านเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่หมู่บ้านเรา เฮ้ย หวังว่าจะมีชาวบ้านอยู่ในนั้น แต่ก็ดี อ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ เออก็ไม่มีอะไร ประตูมันเป็นแบบนี้ได้ไง รับไม่ได้ ผมจะไปดู
งานลิ้นจี่บะม่วงแต่ตอนทำได้ไปแอลสักกำนะแม่เนาะ
มันหมดไปละกะ
แอลแปด
เออ
บ้านในหมู่บ้านนี้มีกี่หลังนะครับ มาบ้านหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด บ้านในหมู่บ้านนี้ทั้งหมดแปดหลังนะครับ
นั่นหมูอูดหนูละลูก
หมูวุ้นมีกี่ตัว
และนี่ก็คือฟาร์มของชาวไร่นะครับ เป็นฟาร์มเล็กๆ อือหือ เล่นน้ำ
แล้วแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชาวไร่ก็มาด่าเอาหรอก เฮ้ย สวัสดีพี่เบิ้ม ในเหมือนครีเอทีฟมันไม่เห็นเราหรอก เฮ้ย สวัสดีน้องไก่
แล้วปลูกผักอะไรมั่ง
เฮ้ยมีผักอันนี้
หืม
สร้างหมู่บ้านเอง
หมู่บ้านมันก็ต้องมีคลังอาหารด้วยสิ ต้องมีคอกหมูต้องมีเลี้ยงปลาต้องมีปลูกผักเลี้ยงไก่
เฮ้ยไอ้บ้าไป
เลี้ยงไก่ไว้กินไข่
อืม อยากโดนดีใช่ไหมหวานเพชรเลย ไป ไอเด็กนี่ก็ไปมาซนบ้านผู้ใหญ่บ้านอีก
ไอ้ครอบครัว เองน่ะ ฮูเซอร์น่ะปี่มันก็เป็น
ไป
ยูทูบเบอร์น้องมันก็เป็นหลานมันก็เป็นแต่
เอา
ไอ้นะเจ้าแน่ๆติมัน <laughs> แยกกินน่ะดังไฟแยกกินไอ้ตัวน้อยๆน้ำจีไอ้เจ้าแน่ๆว่ะ <laughs> เออ
เก่งเนาะ
ผมจะไม่ตีละครั้ง
เลี้ยงลูกเก่งจัง
เอ้ย
หมอกแคมซ่าเนี่ยกันเนาะ
นี่คือบ้าน บ้านฉุกเฉินนะครับ ถ้าใครไม่มีบ้านอยู่ก็มานอนบ้านนี้ได้
ไปเก็บของป่าว่ะ ตื่นเช้ามา
เนี่ยบ้านฉุกเฉิน
หล่นไปหากับข้าวในสวนมาเฮ้ยอย่างมาเก่ง
ไปดูฟาร์มของชาวบ้านสิ
ปะหยอดปะฟักเก็บหยอดปะฟักปะนอเก็บนอปะ
เริ่มหนุ
ดังไฟ
ยังเก็บหมด
เป็นหนุ่มละ
หุงข้าวได้โคตรเก่งเลยอะ
ฮะ
บ้านหลังนี้ล่ะ
ดังไฟหุงข้าวได้โคตรเก่งเลยเนาะ
ชาว
อืม
ชาวบ้าน ต่างกันต่างคนมีความสุขนะครับ
อืม
เฮ้ยพี่เบิ้ม เพราะว่ามีพี่เบิ้มหลายตัวจำนวนมหาศาล เฮ้ยน้องหมู สวัสดีหมูเอ้ยโยนทำไม
ไอคนที่มันพากย์ที่มันพากย์อย่าง
แกะ
คนดูเยอะมากทำเงินจาก YouTube เยอะมาก
โตเลม
คนมันบ้า ดูอย่างเงี้ย ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะใจเนาะ บ้าบ้าบอๆเด็กมันก็ชอบดู
ทำเสียงให้มันแบบน่าสนใจอ่ะ
เออ
พาเล่นนู้นเล่นนี้พูดแบบ
อันนี้อะไรอ่ะ ไม่แน่อยู่ปะ
ตลกตลกอย่างเงี้ยเด็กชอบ
อยากไปดู โอ้โห นี่คือหมู่บ้านกลางเกาะเหรอเนี่ย โอ้โห
ไอ้น็อตน็อตเด้งเด้งอะไรจ้ามีอย่างร้องเพลงก่อนใจดีหน้าตาก็บัดใจดี
หมู่บ้าน
แม่งคนติดตามเยอะมาก
หน้าตา เออหน้าตาอุบาทด้วย อู้ก็ไปใจเพาะเนาะ
ดูนี่สิครับ ฟาร์ม ฟาร์มวิลเลเจอร์ นี่ก็เป็นหลังคาของเขา สวัสดีครับ มีอะไรให้ขายให้ ผมไหมครับ หาสิบห้าแลกกับมรกต โอ้โห ขวานเหล็ก แต่ผมไม่จำเป็นหรอกครับ เพราะผมมีขวานเพชร อันนี้มรกตยี่สิบอันแลกกับ ดาบ
วันนี้ไม่ม
เหล็ก แอีนชาร์ด
นั่นลดราคาเลยแม่
ขนมปังเหรอมีแต่ขนมปังไส้กรอกแม่เห็นแล้ว
โอ้
เออ
ขนมปังในตู้เรามีเยอะแยะไม่ซื้อเนี่ย
อือหือ กลับหมู่บ้าน
เธอรถนี่มานี่ละแต่กี้เจอชัยประการปะ
ตนเองดีกว่า สวัสดี เราคือหมู่บ้านกันเกาะ
รถนี่เขาเป็นยังไงมาแบบมาฟรีกะแม่
เอ้ยโกเลมกลับหมู่บ้านเดี๋ยวนี้ ไอพี่เบิ้มพี่เบิ้มพี่เบิ้มครับ
อะ มาฟรีเงียบๆหน่อยเสียงดังเกิน
กลับหมู่บ้านไม่ใช่มาเล่นน้ำ ตัวเหม็นใช่ไหมพี่เบิ้ม
รถนี่เขามาไผ่สทาก็มาเอกกับน้องจอยวัดอาจจะเติมน้ำมันเฮ้อไปขออีกก็เป็นการน้ำหมกน้ำมันเนี่ยเหลือต่อได้เขาเข้าวัดเอกอะ อืมได้เข้าวัดต่อได้กันน้องจอย
โอ้ โอ้โหอ้อย จะข้ามก่อน พี่เบิ้มตัวนี้
คนที่มาอย่างอี้นะเขาค่อยมาเอี่ยวพอบ้านพอเมืองเขาบอกได้ออกไปไหนได้น้องจอยคนเฮาเนี่ย ยายปันก็นอนห้องยามออกตัวลูก
เออเป็นอย่างหนอ
วันนั้นเมื่อวันไหนอ่ะ มันไปเอี่ยวหาแม่อะผูกก็ได้ไปห้องยามเออยายไอ้ดอก เออเป็นไงหมอนัดที่โหหมอนัดหมอเลยมือออกห้องยา
ความดันขึ้นกะ
รู้มัน
เฮ้ยไอช่างตีเหล็กอื
น้องจอยอีหน่วยถ้าจะโดนหลอก
ม
โอนเงินไปไหนมาโหวะกำหกเจ็ดหมื่นก่อนวะ
ออกไปจากนี่
ทีแรกก็ไปเฮ้อไอ้หนึ่งโอนประเดี๋ยวไอ้หนึ่งบ่โอนเฮ้อละขออีหนิงโอนวะ
กลับนอนได้แล้วครับทุกคน
เออนั่นมันก็ไปหาที่ไหน
เออ เออ
มันจะลบ เมสเซนเจอร์ข้อมันจะลบ
ได้เวลานอนแล้ว
ลบใน สตอรี่มันอะ
เออ
อีหนิงลบคือว่ะ
เออน่ะ
อันอย่างโมโห
ต่อแถวอะไรกันเนี่ย
น่ะมันสงสัยโดนหลอกแม่ว่า
เอ้ย
มันคบกันตั้งอีล่ามูลน่ะ อีล่ามูลน่ะโอนนะสตางค์คือปัจจัยติ๊กๆคำเดียวนะ
นี่คือประตูทำมันจากประตูไม้อัดเสีย อันนี้ไม้อะไรก็ไม่รู้มาสเบิร์กมา
วันนั้นขายส้มได้สองหมื่นปลายไอ้นั่นมาหลอกเอาไปเห็นหมื่นว่ะ
นี่บล็อกกระจกชุดกับเพน
แฟนเปิดน่ะนะ
ฮะ
แฟนเปิด
อ้าย
เออ
อืมอย่างนั้นก็เจอ
ซักอะไรอย่างนั้นน่ะนะ
เออ
ไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
ว่าตัวขายก็ตังค์
นี่ใครอ่ะ
ตัวจะไม่คือเปิดอยู่
อืม
ที่คนจับปลาเหรอ
แล้วมีแหมคนว่ะเป็นยามอยู่ชัยปราการว่ะ
ไปฉันไม่ชอบมา
มาขอตังกำปันสองปันว่ะน้องจอยมีสตางค์เติมน้ำมันรถว่ะ
ดาบพิษน้ำวัน ไป มานี่ ไม่ใช่บ้านแกบ้านผู้ใหญ่บ้าน ฉันแหละเป็นผู้ใหญ่บ้านสอนไม่ไม่จำใช่ไหมสอนสอนมันไม่จำใช่ไหมว่ามันมันไม่ใช่บ้านแกมันเป็นบ้านผู้ใหญ่บ้าน ชาวบ้านนี่ดื้อเกินเหรอนี่
ดื้อเหลือเกิน
โอเค เนี่ยผู้ใหญ่บ้านสวกเด้อ
สวกเด้อ มาจากไหนอะสวกเด้อเนี่ย อืม
อะไรเนี่ย
ไอ้หนึ่งก็กลัวมันนั่นไอ้หนึ่งไม่ยอมโอนให้แล้วก็เดี๋ยวไปขออีหนิงโอนว่ะ มันโอนไปไหนแม่ก็มันมันมันดีใครโง่
ก็ไปบอกแม่
อีน้อยอีน้อยลักบอก
เอาเก็บดีกว่า
อีหนึ่งไอ้หนึ่งถ้าจะอู้ให้อีน้อยอีน้อยอู้ให้แม่ฟัง
โอเคครับ เจอกันตอนหน้าครับขอบคุณครับ
น้ำมวยก็เหมือนตัวดีนะ
เหงาไม่